พี่น้องมื้อนี้สิแกงเห็ดเข็มนะจ้า มากินนำกันเด้อจ้า ก็เตรียมเครื่องลงใส่ในหม้อเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะตำพริก แล้วก็มีตะไคร้ ใส่ชูรสใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แวะมาทานนำกันมากินนำกันนะจ้า แล้วก็สิมีฟักทองเนาะค่ะเนาะ ก็สิเอาใส่ฟักทองนำ แกงใส่ฟักทองใส่เห็ดเข็มเนาะค่ะอ่ามาเฮา ก็มาลงมือ ตั้งหม้อเลยค่ะ ผักใบนางตู่นะจ้าใส่ ก็สิใส่ฟักทองลงไปก่อนนะจ้า ค่ะ ฟักทอง ก็สิเอาฟักทองลงหม้อก่อนนะจ้า หม้อก็ตั้งแล้วจ้า เดือดแล้วก็สิเอาฟักทองลง ค่ะ เอฟ ซี ก็มากินนำกันเลยจ้า แกงบ้านๆ แซ่บๆเลยจ้า ค่ะก็ฟักทองลงหม้อแล้วเด้อจ้า ค่ะเดี๋ยวสิเด็ดไฟนางตู่ก่อนเด้อจ้า ฟักทองก็สุกแล้วเนาะค่ะเราก็จะเอาเห็ดลง เอาเห็ดเข็มลงเนาะค่ะ เห็ดเข็มลง โอ้น้ำหน่อยแท้เนาะบัดนี้ น้ำยะนางเอาน้ำยะนางมาแกงใส่ จะได้เพิ่มน้ำยะนางอีกแล้วน้ำหน่อย ก็พอแล้วเนาะส่ำนี้ จะน้ำออกจากเห็ดเนาะจ้ะ บ่ต้องเติมดอกพอดี เดี๋ยวพอเห็ดสุกก็เอา ใบนางตู่ใส่นะจ้า รสชาติก็โอเคแล้วแซ่บแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็พอดีแหละเห็ด น้ำเห็ดออกมาก็พอดี บ่ต้องเพิ่ม ใส่หลาย เดี๋ยวมันสิบ่แซ่บ ส่ำนี้นะจ๊ะเนาะ เนี่ยใบนางตู่ก็ล้างแล้ว เดี๋ยวใส่นะจ้า เดี๋ยวรอเดือดก่อน ปิดฝาไว้ก่อน ปิดฝาไว้ก่อน เห็ดสุกแล้วก็สิเอาใบนางตู่ใส่เลยจ้า ก็สิเป็นอันเสร็จนะจ๊ะเนาะ มา มาแวะมากินนำกันนะจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ้า เป็นกำลังใจให้บุญส่งคนยโสนำเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดใบมะกรูดต้มยำไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ